แสดงสมถกรรมฐานเจ็ดหมวดเท่ากับ สิบ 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 สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ รวม สี่สิบ อย่าง สมถกรรมฐาน สี่สิบ มีบัญญัติ ยี่สิบแปด ปรมัตถ์ สิบสอง เจ็ดหมวด หมวดที่หนึ่ง กสิณสิบ เป็นบัญญัติ หมวดที่สอง อสุภะสิบ เป็นบัญญัติ หมวดที่สาม อนุสติสิบ เป็นปรมัตถ์แปด เป็นบัญญัติสอง หมวดที่สี่ อัปปมัญญาสี่ เป็นสัตวบัญญัติ หมวดที่ห้า อาหารเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง เป็นปรมัตถ์ หมวดที่หก จตุธาตุววัฏฐานหนึ่ง เป็นปรมัตถ์ หมวดที่เจ็ด อรูปกรรมฐานสี่ เป็นปรมัตถ์สอง เป็น บัญญัติสอง กสิณสิบ หนึ่ง ปฐวีกสิณดิน สอง อาโปกสิณน้ำ สาม เตโชกสิณไฟ สี่ วายโยกสิณลม ห้า นิลกสิณเขียว หก ปีตกสิณเหลือง เจ็ด โลหิตกสิณแดง แปด โอทาตกสิณขาว เก้า อาโลกกสิณแสงสว่าง สิบ อากาสากสิณอากาศ ลำดับที่หนึ่งถึงสี่รวมเป็นภูตกสิณสี่ ลำดับที่ห้าถึงแปดรวมเป็นวรรณกสิณสี่ อสุภะสิบ หนึ่ง อุทุมาตกะพอง สอง วินีรกะเขียว สาม วิปุพกะ หนอง สี่ วิชิตกะ สอง ห้า วิขายิตกะ แร้ง หก วิขิตกะ เรี่ยราย เจ็ด หตวิขิตกะ ริ้วรอย แปด โลหิตกะ เลือด เก้า ปุรุวกะ หนอน สิบ อัฐิกะ กระดูก อนุสติสิบ หนึ่ง พุทธานุสติ สอง ธัมมานุสติ สาม สังฆานุสติ รวมเป็นตี สี่ ศีลานุสติ สี ห้า จาคานุสติ จา หก เทวตานุสติ เท เจ็ด อุปมา อุปัสมานุสติ อุ แปด มรณานุสติ มะ เก้า กายคตาสติ กา สิบ อานาปานสติ อา อัปปมัญญาสี่ หนึ่ง เมตตา สอง กรุณา สาม มุทิตา สี่ อุเบกขา อาหาเรปฏิกูลสัญญาเป็นสัญญารู้ จตุธาตุววัฏฐานหนึ่ง เป็นปัญญารู้ อรูปกรรมฐานสี่ เป็นวิญญาณรู้ อากาสานัญจายตนะฌาน มีกสิณมุคาติมากาสะบัญญัติ วิญญาณัญจายตนะฌานเป็นปรมัตถ์ อากินจัญญายตนะฌานเป็นนัตถิภาวะบัญญัติ เนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเป็นปรมัตถ์ กสิณสิบ อสุภะสิบ อนุสติสิบ อัปปมัญญาสี่ เป็นอารัมมณกรรมฐาน อาหารเรปฏิกูลสัญญาหนึ่ง จตุธาตุววัฏฐานหนึ่ง อรูปกรรมฐานสี่ เป็นอารัมมณิกะภาวนากรรมฐาน